きらめく汗がこぼれるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼も
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไร อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ DiceBux เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง สี่จุดห้า จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ไอ ดี Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ DiceBux ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงฮะ สวัสดีตอนเที่ยงคืน สามสิบสี่ นาทีนะครับ ก็อยู่กับผมซินฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Fighting Simulator นะครับ อัปเดต Boss นะฮะ <laughs> น้ำลายกระเด็น ก็นะฮะมีน้องๆชวนกันมาเยอะมากว่าเพ่ Anime Fighting มันอัปเดตแล้วเพ่เอ้ยช่วยมารีวิวหน่อย อยากเห็นอยากเห็นอยากนู่นอยากนี่ จัดให้ไฟกระพริบครับผมมา เรามาดูกันว่าในอัปเดต แปด นี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลกัน ในอัปเดต แปด นี้ฮะ ก็คือมีการ sell นะครับน่า sell ของอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มี สี่ พลังใหม่นะครับ แล้วก็คลาสใหม่ แล้วก็ สาม พื้นที่ฝึกอบรมใหม่ฮะ แล้วก็มี หนึ่ง quest ใหม่ หนึ่ง ดาบใหม่ฮะ แล้วก็อะไรต่างๆ นานาอีกเยอะเลยเนี่ย มีโฮล่าโฮล่าด้วยเหรอ game pass เนี่ยน่าจะมีเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ไอความรักษาเนี่ยน่าจะเพิ่งมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้อะไรนะครับ แต่เราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เออ เพราะว่าตอนนี้เขามีบอสมาให้เราตีเลยฮะ เออ ลุยกันเลยดีกว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ อยู่ผมซินจากช่อง maoukuma Channel ฮะ เราอยู่กันใน Roblox Anime Fighting Simulator รีบกด play ก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก็สวัสดีนะครับนะเหล่าคนชอบอนิเมะกันทุกท่านเลยนะครับนะนะครับก่อนจะเริ่มกันฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะ ไอ ดี ของน้องคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่เอ่อเอามาให้ผมรีวิวกันอีกแล้วนะครับตอนแรกว่าจะเอาหลวงเจ้มา ไอ ดี หลวงเจ้มันกากเกินไปนะครับนะก็เลยต้อง อาร์ ไอ พี ไว้ก่อนนะครับให้เขานอนพักกันก่อนนะสำหรับหลวงเจ้โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอัปเดตในครั้งนี้กันนะครับอัปเดตที่ แปด ว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับเกมนี้นะฮะเริ่มมาที่อย่างแรกเลยที่เขาบอกเมื่อกี้ว่ามีซอสเล่มใหม่มานะครับส่วนน้องเขาก็ปลดล็อกได้แค่ของไอในเรื่องนารูโตะนะครับครั้งก่อนเนี่ยนะครับ Excalibur คือมหาเทพแล้วใช่ไหมตอนแรกกูว่าโยรุเนี่ยมันมันก็เทพแล้วนะ นะฮะมีเทพกว่าโยรุก็คือมุราโคโมกิรินะครับก็คือดาบหนวดขาว แล้วก็มี Excalibur นะครับ Excalibur ก็ถือได้ว่าเป็นดาบของเทพเจ้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดาบอะไรเนี่ยขวานเทพเหรอผมก็ไม่รู้แล้วฮะไอเรื่องไอขวานอันนี้คือผมไม่รู้ที่มาแล้วใครรู้ก็บอกกันด้วยแล้วกันว่าไอ้ขวานเทพเจ้าอันนี้เนี่ยมาจากเรื่องอะไรหรืออะไรยังไงนะเข้าไม่ถึงจริงว่ะผมก็ไม่ได้ดูอนิเมะทุกเรื่องสักหน่อยนะโอเคนะครับผ่านไปสำหรับเรื่องของดาบนะต่อไปก็จะมีเอ่อเรื่องคลาสเรื่องคลาสเพิ่มมาหรือเปล่าอ่าเรื่องคลาสนะครับน่าจะเพิ่มมานะน่าจะเป็นคลาสของนารูโตะนะครับที่เพิ่มมาและก็นะครับเดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะตรงนี้ฮะตรงนี้จะมีนะครับเหมือน บิลบอร์ดนะฮะ Twitter Rewards นะครับก็จะเป็นเล่นกิจกรรมอะไรพวกนี้นะฮะไปกดไลค์กดแชร์ Follow ใน Twitter ของผู้พัฒนาละมั้งนะครับก็จะมีให้เรา หนึ่งพัน point อะไรประมาณนี้นะครับต่อไปด้านในนี้ฮะตอนนี้เนี่ยบอสที่เข้ามาก็คือบอสเก้าหางนั่นเองนะฮะคูรามะนะครับจากเรื่องนารูโตะนั่นเองเป็นร่างโหมดเซียนซะด้วยเป็นบอสที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปตีได้นะครับนะมันจะมี tier หนึ่ง tier สอง tier สาม tier สี่ tier ห้าเอาง่ายๆก็คือมีห้า wave ด้วยกันนะครับแต่ละ wave นะครับไอคูรามะมันก็จะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า stat ของน้องเขาเนี่ยก็ถือว่ายังพอตีได้อยู่นิดหน่อยนะครับแต่ตีคนเดียวไม่ได้แน่นอนก็ตีแล้วเนี่ยถามว่าตีแล้วจะได้อะไรตีแล้วจะได้เป็นร่างครับผมร่างโหมดเซียนของนารูโตะนั่นเองนะครับแล้วก็ได้ skill นะครับพวกไลโชริเคนนะครับต่างๆนานาเดี๋ยวจะมารีวิวกันตอนหลังเนาะอ๋อประมาณนี้แล้วกันนะครับเข้าไปตีได้เลยนะฮะถ้าหากว่าเรา boost นะครับไอตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับจะทำให้คนทั้งเซิร์ฟเนี่ยมีโอกาส drop ของจากในดันเนี่ยง่ายขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เขา boost หรือเปล่าเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับกลมๆก็ สองพัน Robux ทอนหนึ่งบาทนะฮะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปตีให้ดูแน่นอนแต่ไม่รับประกันว่าจะตีตายนะครับเพราะว่าแม่งบอสแม่งโหดจัดประหลัดบอกจริงเดี๋ยวเราพาไปดูที่ฟาร์มใหม่กันก่อนนะครับว่ามาจากเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ฟาร์มค่าอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอบินดูก่อนนะฮะอ๋ออันนี้เป็นที่เข้าไปตีบอสฮะเพิ่มมาใหม่ก็น่าจะมีนี่เลยด้านบนตรงนี้นะฮะก็อันนี้นะฮะที่ผมสงสัยก็ก็มาจากเรื่อง เอส เอ โอ นะครับอันนี้คือไขข้อสงสัยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไอ้เจ้าหอคอยร้อยชั้นอันนี้นะฮะเดี๋ยวนะมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยนะครับมันบอกว่าเพิ่มมาเท่าไหร่นะสามที่ใช่ไหมที่แรกเนี่ยผมเดาได้เลยฮะมาจากเรื่องอะไรเรื่องโปรดของผมที่ดูมาตั้งแต่อนุบาลแน่นอนนะฮะเรื่องนี้นะครับดราก้อนบอลซูเปอร์นั่นเองนะครับก็เป็นสถานที่ที่พวกโกคูเนี่ยไปประลองนะครับนะศึกชิงจักรวาลหรือเปล่าน่าจะจำไม่ผิดนะสนามเนี่ยจะออกแบบคล้ายๆลูกข่างนะครับนี่คือสถานที่ฝึกนะครับเรื่องของ Power Arena นะครับหนึ่งร้อย คิว เอ็น นะครับ Durability นะฮะเป็นคล้ายๆลูกข่างนะเออสถานที่ต่อสู้ของมันเนี่ยนะครับใครดูดราก้อนบอลก็น่าจะรู้นะดราก้อนบอลซูเปอร์เนาะเออผ่านไปสำหรับหนึ่งที่ฟาร์มอันแรกฮะต่อไปเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะเพราะว่าจำได้เอ้ยนั่นไง อ่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆยานอวกาศวะทุกคนเฮ้ยยานอวกาศนี่มันคุ้นๆว่ะมาจากเรื่องอะไรวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันพันแมนนะเออใครใครใครรู้บ้างน่าจะรู้แหละนะครับน่าจะมาจากเรื่องวันพันแมนที่เอ่อพระเอกของเราขึ้นไปต่อยไอเอเลี่ยนปะเออถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ผมว่าน่าจะใช่เลยโอเคเออนี่ใช่เลยโอ้เข้ามาใกล้ๆแม่งมาจากเรื่องวันพันแมนแน่นอนมันเหมือนอารมณ์เหมือนเรือดำน้ำบินได้อะนะครับเรือดำน้ำลุงตู่ปะเนี่ยต่อไปฮะอ่าตรงนี้แน่นอนนะฮะเอ้ยทำไมมันดูคล้ายๆช้างวะ นะมันคือช้างหรือมันคืออะไรวะน่ะ <laughs> คล้ายๆช้างเลยทุกคนช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตใหม่เบาแต่มันเบากว่าลูกม่วงใกล้เข้ามาใกล้ๆหน้าตาไม่เหมือนช้างนะฮะพอกูเริ่มเข้ามาใกล้ๆเนี่ย นะครับมันโอ้โหมีปากด้วยฝึกเรื่องของอะไรเนี่ยหนึ่งร้อย คิว เอ็น จักระไอตรงนั้นเนี่ยน่าจะฝึกเรื่องของ อ่าสเต็งหรือเปล่าน่าใช่นะโอเคผมไม่รู้อ่ะเรื่องนี้ผมไม่ผมไม่คุ้นเลยนะครับว่ามันมาจากเรื่องอะไรสามที่ฝึกก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับต่อไปงั้นผมจะมารีวิวนะฮะอ่า skill ที่ได้จากการตบบอสละกันนะครับแล้วก็ชุดต่างๆเนาะผมน่าจะบอกไปแล้วแหละว่าถ้าเราตบบอสเนี่ยจะมีโอกาส drop ชุดนะฮะหนึ่งชุดแล้วก็ skill อีกสาม skill ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาที่หน้าของ power เลยแล้วกันนะอย่างแรกที่จะ drop ก็คือ durability ฮะก็คือนะครับร่างโหมดเซียนนะฮะเออโหมดเซียนหกวิถีนั่นเองนะฮะของนารูโตะนะครับใช้โดยการกดตัว G นะผมตั้งไว้เป็นตัว key G ก็พอเราเปิดร่างนี้นะครับนะถ้าเราไปสู้กับคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยจะเหมือนจะ drop damage ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือได้ว่าโกงมากๆสำหรับท่านี้เดี๋ยวผมจะกด G ให้ดูนะครับแบบนี้ นี่ นี่เลยครับโอ้โห ชุดแม่งอย่างเท่ กูโคตรชอบชุดเลยว่ะนะดูชุดดิ เฮ้ยมันเฟี้ยวว่ะทำไมมันเฟี้ยวจังวะ เออดูฮะตรงนี้เหมือนไปเลยโคตรเหมือนในนารูโตะเลยโคตรเฟี้ยวเออแม่งเท่จัดนะครับเออนี่ฮะชุดแม่งทำออกมาได้เท่เป็นไฟนีออนนีออนด้วยนะฮะ ให้สิบเต็มสิบเลยครับผมสำหรับชุดนี้ตบมือฮะ แม่งเท่เท่จริงเท่จริงมาที่ power เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่เรื่องของจักระนะครับก็จะมี skill นะครับที่ drop จากบอสเนี่ยสาม skill ด้วยกันก็จะมีไลโชลิเคนนะครับก็คือกระสุนกระสุนจากดาวกระจายนั่นเองนะครับผมตั้งเป็น key E นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะเป็นอย่างนี้นะกด E มาครับ นี่ฮะเป็นการปาดาวกระจายไป แล้วก็ระเบิดเวลาตูม โอเคนึกว่ามันจะระเบิดเบา ที่ <laughs> ไหนได้มันระเบิดสองชั้นโอเคอีกรอบหนึ่ง ระเบิดเวลากระสุนจากดาวกระจายเฮ้ยย่า ตูมแล้วก็ตูมนะฮะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับตอนชาร์จนะช้าแค่ตอนชาร์จนะครับอ๋อโคตรเท่นะครับโอเคนี่แหละฮะ skill มันต่อไปครับผม Multiply Bomb Lasen Shuriken นะครับก็คือกระสุนวงจักรห้าสีดาวกระจาย หรือเปล่า กด R ฮะมาดูกันแบบนี้ นี่ครับผมเปี้ยวนะฮะโอ้โหไปห้าสีเลยขบวนการเรนเจอร์นะครับระเบิดเวลาตุ่ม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 นะอันนี้จะเป็นระเบิดเล็กนะครับนะนะกระสุนวงจักรห้าสีนะครับไปเลย เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว วิเท่ว่ะ เออได้อยู่นะเนี่ยแต่มันไม่ระเบิดเหมือนท่าแรกเลยอีกรอบหนึ่งฮะจะแฮป เพียว ท่านี้ก็ค่อนข้างจะชาร์จนานอยู่เหมือนกันนะครับนะชาร์จนานอยู่ต่อไปฮะน่าจะเป็นบอลสัตว์หางครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันถ้าผมตั้งไว้เป็นตัว L นะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะยังไงแล้วนะครับปุ่มไม่ค่อยจะมีแล้วกด L ฮะจงครับนี่ฮะเป็นมือสัตว์หางออกมาแล้วก็ขว้างบอลไประเบิดตูม วิธีมากเลยนะครับสำหรับท่านี้เนี่ยแม่งอย่างเฟี้ยวอีกรอบหนึ่งฮะ นี่เป็นมือสัตว์หางออกมานะฮะใส่ชุดนี้แล้วมันโคตรเท่แม่งโคตรเข้ากันเลยกด L อีกรอบหนึ่งจะแฮป ขวดไป ไฟกระพริบ เป็นไงอ้าวบอลหาย <laughs> บอลหายไปไหนวะเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปตีบอสกันครับผมผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มีคนบ้างหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยมันก็มีอยู่นะเขากำลังตี tier สามอยู่นะครับนะเออซึ่งนะครับการที่จะเข้าไปตีบอสบอสเลยว่าบอสตบแรงมากๆนะครับโดนสักสามทีก็มีม่องเท่งแล้วถ้า stat ไม่สูงพอนะก็ยิ่ง tier สูงไปเรื่อยๆบอสก็จะยิ่งโหดแล้วก็ยิ่งเลือดเยอะไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้ทุกคน combo กับอัตลักษณ์เนี่ยผมแนะนำให้เป็นโอเวอร์โฮไม่ก็ One for All เดกูนะครับส่วนกิมัวเนี่ยผมแนะนำให้เป็นแอสตากิมัวนะจะ perfect มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะกดเลขเก้าครับผมนะมันจะ combo กับไอ้พวกนี้ฮะที่ผม combo นะโดยการตีบอสนะครับผมจะกด E R L นะครับแล้วก็กด X นะฮะในการปาดหนองแบบนี้ นี่คือ combo คร่าวๆนะครับที่ผมใช้นะฮะส่วนใครนะครับที่ใช้เป็น Overhaul ก็จะเป็น E R L นะครับแล้วก็ Z ประมาณนี้นะครับนี่เลยคือ combo นะแนะนำว่าให้ใช้ skill ที่ระยะไกลเข้าไว้นะครับนะมันจะส่งผลดีนะครับต่อชีวิตเราในการตีบอสด้วย <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปตีบอสกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอหาเซิร์ฟที่ tier น้อยๆแล้วกันเพราะว่า tier เยอะๆกูก็ตายหาอยู่ดีนะครับโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในห้องตีบอสเรียบร้อยแล้วฮะซึ่งทั้งเซิร์ฟนะครับมีคนเยอะแยะตะแป๊ะไก่ฮะแต่มาตีบอสก็มีอยู่กูคนเดียวนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆมาแล้วเกิดอะไรครับผมปุ๊บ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 ยิงรัวๆหวดไปโอเคได้อยู่นะฮะโอ้ได้บ้าได้ก็บ้าแล้ว โอ้โหมันเป็นสะทกสถานมาเลยอะไม่สะทกสถานมาเลยไอ้บ้าเอ้ยเอาบอดหนังไปแดกนี่ดูเลือดสิผมสิครับดูเลือดผมสิครับทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหคนเดียวมันก็อนาถอย่างนี้แหละครับ alone alone จริงๆนะฮะโอเครอก่อนรอ cooldown ก่อนเฮ้ยรอ cooldown ก่อนเฮ้ยปุ๊บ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  combo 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 นี่นี่นี่นะฮะแล้วกูกำลังจะตาย กูแตกครับทุกคนพอแตกมันก็จะบอกนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ไม่มีพลังที่จะปลดล็อกโอเคทุกคนครับมาผมย้ายไปอีกเซิร์ฟหนึ่งซึ่งคนก็กำลังตีกันอยู่เยอะเลยนะครับนะเขามาตีกันถึง tier สี่กันแล้วนะครับมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่ากับ tier สี่นะเกิดอะไรครับผม E ก่อนเลยนะฮะ E เสร็จแล้วก็ R นะครับโอเค R เสร็จแล้วก็ L L เสร็จแล้วก็ X ครับผมหวดไป นี่ไม่รู้โดนบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะครับ <laughs> คุรามะเจ้าคุรามะนางโง่นี่ฮะโดน skill ถล่มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนะครับนี่หวดไป มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นมองไม่เห็นนะฮะดูฮะเลือดไม่ไม่แทบจะไม่ลดเลยไอ้บ้าเอ้ยมันจะโหดเกินไปแล้วนะคุรามะนี่บางที skill ก็ไม่โดนนะครับมันช้าเกินไปบางทีอะอย่านะอย่าหันมาที่กูนะมามานะครับซัดรัวๆซัดรัวๆยิงไปรัวๆยิงไปรัวๆน่าจะไหวนะเนี่ยหรือเปล่าวะ <laughs> น่าจะไหวถ้ามันไม่ตบกูตายนะนะน่าก็น่าจะไหวโอเคฮะใช้ไม่โดนเลยนะฮะใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนเฮ้ยมันเอากูแล้วมันตบกูแล้วทุกคนไปแล้วกูไปแล้วกูวิ่งแล้วฮะทุกคนกูวิ่งแล้วสับแล้วครับผม รอไปรอไปรอไปโอ้ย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 ไปจบกูหนึ่งพัน billion motherfucker ไอ้บ้าเอ้ย เอาไปนะฮะไม่มีใครอยู่ใกล้เลย <laughs> เขากลัวเองกันหมดเลยเข้าใจไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยแม่งโยน bonfire ใส่โอ้ยโอ้ยมาแล้วฮะมันเล่นกูแล้วทุกคนมันเล่นกูแล้วกู ping ด้วยกู ping ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้กูเกือบตายโอ้โหนะฮะไปเลยกูไม่อยู่ด้วยแล้วนะครับ tier สี่วะเฮ้ย tier สี่วะเฮ้ยเอาจริงแล้วเว้ยเอาจริงแล้วเว้ย มาดิ มันจะตายว่ะเฮ้ยชนะเนี่ยเออแก๊งนี้แม่งเล่นกันโหดมากเลยนะได้อยู่ได้อยู่นะเออมาแล้วมาแล้วไม่ไม่นะไม่เออกูแตกโอ้โหเสียดายจังเลย นะครับผมว่าแก๊งนี้น่าจะไหวหรือเปล่าเหลือกัน สามสี่ คน โอเคนะฮะสำหรับอัปเดตนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับแนะนำว่า combo กับ Overhaul ก็ได้นะครับนี่พอใส่ล่าง Overhaul แล้วมันจะที่ขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะครับโอเคแนะนำฮะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาตีนะควรมี stat ที่สูงๆหน่อยนะครับผมก็คิดว่าจะไปฟาร์ม ไอ ดี หลวงเจมันโหดกว่านี้สักนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันกากเหลือเกิน โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากเพียงเท่านี้ฮะเจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการ See you brother motherfucker ไปละจุ๊กเร็วๆ